สวัสดีค่ะ JSP Land ค่ะ EP นี้เราพาทุกท่านมาชมที่ดินในโซนเขาใหญ่กันนะคะ ที่ดิน 26 ไร่ 2 งาน 18 ตารางวา อยู่ใกล้กับคีรีธารทิพย์รีสอร์ทเขาใหญ่ค่ะ ที่ตั้งนะคะอยู่ที่บ้านบุ่งเตย ตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 372 เมตร ถนนหน้าที่ดินเป็นถนนสาธารณะ ลักษณะเป็นถนนดิน กว้างประมาณ 6 เมตร ตำแหน่งที่ดินห่างจากปากซอยประมาณ 800 เมตรค่ะ ลักษณะที่ดินเป็นที่ราบค่ะ มีวิวเขาล้อมรอบ ระดับความสูงระหว่างด้านหน้าถึงด้านหลังแปลงเท่ากันทั้งแปลงค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ หันหน้าฝั่งทิศตะวันออกค่ะ ที่ดินรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้าง 206 เมตร ความลึกด้านซ้าย 293 เมตร ท้ายแปลงกว้าง 129 เมตร ลึกด้านขวา 215 เมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับทำการเกษตร สร้างรีสอร์ท สร้างแหล่งท่องเที่ยว ซื้อไว้เป็นมรดก หรือซื้อเก็บไว้เก็งกำไร ตำแหน่งที่ดินห่างจากคีรีธารทิพย์รีสอร์ทระยะทางประมาณ 2.5 กิโลเมตร ห่างจากโรงแรมยูเขาใหญ่ ระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากสี่แยกบุ้งเตยระยะทางประมาณ 4.4 กิโลเมตร ห่างจากแหล่งน้ำพุธรรมชาติระยะทางประมาณ 8.8 กิโลเมตร เดินทางไปถนนธนรัตน์ระยะทางรวม 11 กิโลเมตร และหากจะเดินทางไปถนนมิตรภาพระยะทางประมาณ 24 กิโลเมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้ตั้งขายราคาไร่ละ 2,800,000 บาทค่ะ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ต่อรองราคา หรือฝากขายที่ดินในโซนเขาใหญ่ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0802894141 หรือ 0624641542 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ